โคมแรกนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่นไว้หนึ่งเดือนนิดๆนะครับลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องงามๆเลยแดงๆนะครับ โคมแรกครับพ่อจ่อยเปิดไว้นะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับราคาห้องต่อรองได้ ต่อไปนะครับมาเบิงงัวแม่ลูกโคมที่สองนะครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกพร้อม เปิดราคาเบาๆนะครับ พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้นะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับต่อรองได้ครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาเปิดราคางัวแม่ลูกให้พ่อจ่อยครับพี่น้องครับเช้านี้ครับพ่อจ่อยมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้องสองโคมนะครับราคาหลักสามครับพี่น้อง นะครับงามๆคือเก่านะครับอยู่บ้าน สหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับพี่น้องครับตอนนี้ก็สามโมงเช้านะครับ มีสองโคมงามๆเด้อมือนี้มีลูกสาวของเคฟสามหนึ่งพร้อมครับตอนหนาพี่น้องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งงัวแต่ละโคมน้ำกันครับเอาราคาแบบเบาๆนะครับ โคมแรกนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ ลูกเพิ่นไว้หนึ่งเดือนนิดๆนะครับลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องงามๆเลยแดงๆนะครับ โคมแรกครับพ่อจ่อยเปิดไว้นะครับ สามหมื่นแปดพัน นะครับราคาห้องต่อรองได้ สามหมื่นแปดพัน ครับพี่น้องครับ ปีหน้าผมว่าขายตะลูกเพิ่นก็เกือบทุนคืนแล้วครับ ลูกเพราะผูกเพิ่นไว้หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนิดๆนะครับเป็นลูกสาวของเคฟสามหนึ่งนะครับเด้อแต่ว่าใบหลอดเพิ่นหายแล้วนะครับ แม่สูงร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะครับงัวลูกที่สองที่สามนี่ละนะครับยืนประมาณลูกสองลูกสามนะครับ นี่แม่เพิ่นอ่างลึกๆเลยนะครับเป็นงัว เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับสามหมื่นแปดพัน ส่งฟรีให้อ่าหนึ่งร้อยกิโลนะครับ พี่น้องเอ๋ย นะครับลูกเพิ่นเด็ดแห้งน้ำพอจอยเนาะ
โอ้งามแห้ง
นะครับลูกเพิ่นสีแดงงามครับพี่น้องหนังหนา เบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายถ้อยเพิ่น มันพอนะครับหนังหนาพี่น้องสีแดงงามน้ำลางเลยสุดยอด บ่เป็นบามันเลือดลอยพี่น้องน้ำลางเพิ่น นี่ครับลูกสาวเพิ่น แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับพี่น้องครับ คลิปหูดำนะครับไปเขาแต่งให้แล้วครับพี่น้องกินเก่งนะครับ ลูกสาวเพิ่นโพดแห้ง ให้ลูกงามเนาะ สุดยอดค่าทุกค่าทอนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกครับสิบห้ามือครับพี่น้องครับ นี่ลูกเพิ่นบ่มีหมองด่างหมองแต้มครับ อาจที่หัวลุ้นก็ได้พี่น้องไว้เดือนเดียวนะครับแต่ว่าอู้แข้งขาเนื้อหนังสุดยอดเตรียมโตงามนะครับ นี่เบิงพี่น้องสังเกตน้ำลางเพิ่น สุดยอด นะครับเพจดำพ่วงหางดำขวัญจับจุหมองนางทับครับ พี่น้องเมืองไทยถ้อยคือพอวะ นะครับแม่เพิ่นอ่างลึกดีครับนมสีเต่ามีติงนิดน้อยซ้ำเสียงวันพี่น้องนิดหนึ่งนะครับฟังใส่ควันจับอยู่หมองนางทับ มีแถบหลังพร้อม นะครับจีบเล็บคอเท่าทั้งแม่ทั้งลูกครับปกตินะครับไปแบบเร็วๆแล้วพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจ้าสิไปธุระนะครับร้อยเอ็ดสองสามหมื่นนะครับมาถ่ายพ่อจ่อยก่อน นี่ครับหาสาสามหมื่นแปด อ่าปีหน้านะครับผมว่าขายตะลูกเพิ่นกับห่วยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นสิได้ทุนคืนเพิ่นบ่
เดี๋ยวเพิ่มอยู่ดอกลูก
<laughs> ลูกเดือนเดียวนี่นี่ นะครับอนาคตมีแน่นอนครับพี่น้องครับอีหลา โตคืองามแท้
เบิ่งครับ
เออ
กล่อง
หนังหนาแห้งนะครับพี่น้องน้ำล่างเพิ่น สุดยอดนะครับเอาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง นะครับนี่ขอเท่าเพิ่นคลิปเล็บเพิ่นบ่มีหมองด่างหมองแต้มเด้อพี่น้อง ปอดปอดสีแดงปอดปอด แดงเข้มพร้อม นะครับเอาสามหมื่นแปดครับ ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลพี่น้อง อ่ะจมูกจมูกแม่เพิ่นเชือกกับเขาหน่อยนึงครับผมบอกให้พ่อจ่อยเพิ่นเพิ่นย่านได้ละ นะครับเพิ่นเจ้าเฮ็ดเข้าเข้าตึง
น้อย เข้ามันเข้าสิหน่อยได้เข้าสิหน่อยพอ
เข้ามันเข่ง อุ้ยหนัง ไอ้ผู้โหดให้ลูกเพิ่น พี่น้องเบิ่ง อุ้ยลูกสาว
แต่ห้องปืนทอง
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องครับน้ำลางพี่น้องแข้งขาไปเดือนเดียว นะครับน้ำนุ่มแม่เพิ่นดีครับ สนใจโทรมา เป็นโคมแรกครับ อ่ะเบิ่งรายละเอียดบัดนี้ เพจแม่เพิ่นสีดำนะครับ พ่วงหางนี่สุดยอดครับดกแห้งดำ น้ำนุ่มดีนะครับ มีติงฟังใส่ซ้ำอ่าหน่อยก็ไม่ได้ขามพี่น้อง
ไม่ตกปวดนะ
อ่าเราชิดกระโพดมีแถบหลังพร้อมนะครับสีดำ นี่ บรรยากาศตะเศร้าครับยาพ่อได้กินเนาะพี่น้อง นี่ครับกีบเล็บกว่าเท่าง้อนี่นี่ใช้เชืองนะครับเด้อนี่มีติงฟังใส่ให้มาหน่อยนิดเดียว กีบเล็บกว่าเท่าปกตินะครับ พ่วงหางดก งัวสองโตครับลูกตัวแม่แม่ยังไม่ทันผสมนะครับเด้อลูก ไว้เดือนเดียว สามหมื่นแปดครับงัวกลางๆโค่นหางเพิ่นดิโพดคือหยังนี่ ใหญ่เนาะเปเล็ดเป็ดเลย
ปวดแต่จับน้ำเนาะ
นี่ นะครับเพจดำพ่วงหางดำลูกสาวเพิ่น อ้วนนะครับ ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งแต่ว่าใบหลอดไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งลูกอ่ะย่างให้แน่ลูกนะ อ่ะปิดอีกฝั่งหนึ่งให้เบิ่งแน่ อ่ะไม่มีแต้มหรอกครับพี่น้องไม่มีแต้ม จะให้เบิ่งเด้อ อ่ะมันโค่นหางเพิ่น ปูนปูนหางอุ้ย สุดยอด
ที่ทำนะนั่นเป็น
อันนี้ติดขี่เพิ่น
วิธีที่ทำ
อ่ะได้ให้เบิ่งอีกฝั่งครับพี่น้องครับ เพิ่นหูเด้อครับหูหัวหน่อยเป็นหูนะ นี่น้องบ่มีแต้มเด้อ
งามเนาะ
ปอดปอด <laughs> หนังคอเอาสนใจโทรมาครับ สามหมื่นแปดต่อรองได้ได้ลูกงามๆสิไปไปจูงกันเทิงแล้วพ่อจ่อย นะครับ ไปลูกปะเดี๋ยวเบิ่งโคมที่สองกัน อ่ะย่างให้เบิ่งชาย่างเพิ่นไปแล้ว ต่อไปนะครับมาเบิงงัวแม่ลูกโคมที่สองนะครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกพร้อม เปิดราคาเบาๆนะครับ พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้นะครับสามหมื่นสองพันนะครับต่อรองได้ครับ สามหมื่นสอง นะครับงัวสองโต ได้ลูกโตแม่ไปพร้อมครับพี่น้อง นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางนะครับสูงร้อยยี่สิบสามบวกลบครับ งัวลูกแรกนะครับงัวลูกแรกนะครับนี่ลูกเพิ่น ไว้วันสองสามเดือนกินนมอยู่นะครับ ส่วนแม่เพิ่นผสมมาหรือยังกับบ่แน่ใจครับพ่อจ่อยเพิ่นว่านะครับพระเจ้ามีพอพันธุ์คุ้มปูงอยู่นะครับพอพันธุ์แดงใหญ่พร้อมนะครับ สามหมื่นสองพันนะครับ ประกันขาถูกขาถอนครับพี่น้องสิบห้าหมื่น กำลังกินนมแม่อยู่นะครับพอได้กินแล้วแล้วแล้วครับพี่น้องกินอิ่มหมดแล้วก็สิออกวัด <laughs> ก็จะยืนทาคงสิโดน
ง่าย มันง่าย
อ่ะพี่น้องสดๆครับพี่น้องครับลูกแรก ราคาเบาๆนะครับอ่ะผมลูกสาวมันครับไว้มันสองสามเดือนนะพี่น้อง นี่ครับควันจับอยู่หมองนางทับนะครับจีบเล็บข้อเท่าปกตินะครับเพิ่งเพศเพิ่งเพศสีดำนะครับเพศดำเด้อ นะครับแม่เพิ่นกระสีแดงดีดอกนมเพิ่นกระสีเต้านะครับแม่เพิ่น ง้อลูกแรกนะเพศเพิ่นสีดำครับ ก็ยังขาดดำเลียงจังน้อยนะครับเพราะว่าเนี่ยลูกเพิ่นกินนม อ่ะพ่วงหางครับพี่น้องดกเกือบลากพื้น สีดำนะครับ อ่ะนี่นะครับแม่
วันจับดีดอก
ควันกระจับหมองนางทับมอพจอย
จับดี
สามหมื่นสองนะครับพี่น้อง นี่ครับควันจับหมองนางทับเทิงแม่เทิงลูกครับสดเด้อหัวโคมนี่ เพิ่งหน้าตาเพิ่นแม่เพิ่นเขาปุลุ <laughs> หัวลูกแหลก
ครับ
คลิปหูดำจมูกสีดำนะครับพี่น้อง กีบเล็บข้อเท้าปกติอ่ะลูกสาวเพิ่น ลูกเพิ่นก็เป็นปลามันลูกผสมแหละครับ กินนมแม่อยู่ นี่จังหน่อยแม่เพิ่นบ่บ่แน่ใจผสมเนาะเคยเป็น lumpy skin แล้วครับ แต่รอบแรกพุ่นล่ะพี่น้องนี่จางๆล่ะ
แตกไปแล้วเห็นไหม
นะครับ มีร่องรอยแต่ว่าพุ่นล่ะแนมจะบ่เห็นนั่นล่ะ เคยเป็น lumpy skin นะนี่ก็สู้ตาย กินนมแม่
กินนุ่ม
ติด
จังหวะกินนุ่ม
ติดแม่คือหยังงวดเต้ <laughs> อ่ะ อิ่มแล้วบ่ลูก
ขึ้นบอลอีกง่าย
ยังมันอิ่มบ่ คีบหูดำครับลูกสาวเพิ่น นี่ครับผมมีดางผมมีหนาดางหนาแต้มนะครับสดๆเลย เอาสองตัวนี้สามหมื่นสอง ผู้ใดเงินบหลาย แต่ว่าสีแดงงามอยู่เด้พี่น้องเอาเบิ่งถ่ายลูกเพิ่น ครับ
นี่เลย
อิ่มแล้วบ่ กินโดนได้ลูกอ่ะจมูกดำครับลูกสาวเพิ่นคลิปหูดำ นะครับสนใจกระโทรมากครับอยู่บ้านสร้างก่อนเด้อพี่น้อง อยู่กับพ่อจ่อยเสานี่ นะครับเป็นง้อลูกแหลกนี่ครับจับได้ใบได้ทุกตัว ตัวใดใบบ่ได้บ่เอาอ่ะเบิ่งร่องรอยเพิ่นเคยเป็น lumpy skin นี่เศร้าแล้วครับแนวจะบ่เห็นนั่นล่ะพี่น้อง
เออ
นี่เดี๋ยวทำหน้าเพิ่น มันเป็นตุ่มไอ้ดำๆเนาะมันแนมจะขนมันปงทับเพิ่นล่ะ
คงทับแตกมันไม่ได้
นี่ครับจิบหูดำเพศดำทั้งแม่ทั้งลูกเอ้า แม่เพิ่นก็ยังขาดดำเลี้ยงจังหน่อยลูกเพิ่นกินหีดนุ่มไหลอีละ ตัวนี้ก็กินโพดเนาะเอาหันหน้ามาโชว์จังหน่อย มาลูกมาหันหน้านะ หันหน้ามาโชว์แล้วเดี๋ยวแล้วอยากกินมาลูก <laughs> เอาพี่จ่าให้เบิ่งลูกสาวเพิ่นนี่ครับ นี่เด้อหน้าตางามอยู่เด้อ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามหมื่นสองพันครับต่อรองได้ครับพี่น้องสนใจโทรมานะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ นะลูกเพิ่นไปหาน้องแล้วนะครับ สนใจโคมใดนะครับโทรมาหาพ่อจ่อยใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่หัวลูกแรก นะครับแม่ส่วนแม่เพิ่นผสมหรือยังกะโมแน่ใจครับ งัวหน่อยเพิ่นไป <coughs> ไปหากินหญ้าแล้วพี่น้อง ไปกินหญ้ากับโคมโคมแรกนะนะครับอ่ะเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับเบอร์ไลน์ นี่ครับพี่น้องสีแดงงามอยู่สดอยู่นะครับกะเพิ่นลูกเพิ่นกินนมยังวันอ้วนปานใดนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับกับพ่อจ่อยครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับไปจูงกันเทิงพ่อจ่อย ครับ เชื่องเชื่องนะเตะต่อระบัดนี่